ค่ะฝากช่องสองบริษัทนี้ค่ะฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะด้วยค่ะ
ถึงขั้นบอก
ที่หลานต้องไปฝากน้องสอง อันนี้ไม้ต้นเดียวที่นี่ไม้ต้นตาลอันนี้เป็นรากนะนี่
อันนี้มาจากสารคามนี่ต้นนี้
จากสารคาม
อันนี้
อันนี้คือรากมันนะเนี่ย
อันนี้คือรากจริงๆ
ใช่รากจริงๆนี่ตัวมันจะซื้อฝุ่นเหมือนเลยมันจะซื้อฝุ่นอันนี้คือรากมันลงมาข้างนี้เลย
ไม่เชื่อรากอะไรดี
แล้วก็ดูตรงนี้ อันนั้นคือรากทั้งหมดเลยเห็นไหมไปจับนั่นคือตรงนั้นรากหมดเลยนั่นน่ะ รากหมดเลยนั่นที่หลวงปู่ลอยอยู่น่ะ เป็นรากไม้หมดเลยจ้ะ
น้องธิดาลาวกับหลวงพ่ออุดมสมบูรณ์
จะเป็นเที่ยวอะไร ถึงเราบอก โอ้ยคือว่า
ข้างล่างนะมีที่ลานนั่นน่ะไปสวัสดีค่ะคุณตาก่อนคุณตาโกงนั่งอยู่นะ สวัสดีค่ะคุณตา
โชคดีโชคดีโชคดีครับโชคดีครับ
นี่อันนี้หลวงตาว่าอันนี้หลวงตาประกอบว่าอันใช้เปลี่ยนเอามาเบิ่ง
มันคักแต่มันบอกมันหลวมมาเปลี่ยนหนูก็เปลี่ยนนะคะหนูทั้งสองคนนะ กำไร
ก็เลยเดี๋ยวว่าทั้งสอง
น้องตาก็เอาไปเป็นกำไรไว้ หนูก็เปลี่ยนนะคะเอาไปใส่หน้ารถ
เดี๋ยวแลดูดีนะสวยไหมดูดิเอาเปิด ดูเลขดูเลข
ไปใช้เองลุง
ครับ
ต้นไม้ของบ้าน
เอาเกิบมาเปลี่ยนแม่ก่อนพี่ดา เกิบมาเปลี่ยนกันก่อน ไปไหนไม่ได้เพราะไม่มันเกิบมันไปไม่ได้นี่แหละ
ไล่ใส่เราใส่กันเดียวกันละมั้งหนึ่ง
จะเคยเก็บวัดไปได้
ย่ายเหนียวเกิดจากของไว้วัดไปเกิดวัดเนี่ยบ้าน
ของตาสุคือคักแท้
มันหลวมมันหลวม
เอาไปอันนี้เลย
อันนี้ดี ใส่หาของ
มาทุกเสร็จแล้วว่าหมดเลย
นี่แหละคำบอกยังไง
พี่ดาช่องอะไรนี่ช่องอะไร
ต้องบริษัทค่ะ บอกเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อย่าให้เห็นนะของดี เห็นนะเมื่อ
ช่องยังอีก ช่องอะไรอีกคะ
พี่น้องไทยอีสานค่ะ
แล้วก็พี่น้อง
ไทยลาวเอ้ยไทย
ไทยลาวพี่น้องช่องพี่น้องไทยลาว แต่ของเป็นคนตั้งซื้อยังลืมอีกอยู่
ค่ะฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้
น้องธิดาลาวก็ จะกลับครับจะลงจากวัดถ้ำผาแดน อาจจะเดินทางต่อ ข้ามด่านไปลาวงานมื้ออื่น อยู่
ลาว
อยู่ลาว
กฐินมื้ออื่น กฐินอยู่ลาวมื้ออื่นมื้อสุดท้ายละ
แล้วที่ดาจะไปจัดกิจกรรม หอบฝันคืนบ้านที่เมืองนองค่ะที่
เยอะมาสองกล่อง
บ้านอลองบ้านแก้งอลองอยู่ที่เผ่ามังกองเป็นเมืองนองจังหวัดนองเมืองนอง
อาธิดา ธิดาพี่ยุงมีอะไรจะให้นะ
ป้าขอบคุณค่ะ เอาหมดเลยค่ะ
แนวลิงมันเป็น
หมากยังก่อน
หมาอย่าง
หมากอร่อยค่ะ พี่นกยูงไปซื้อมาตอนไหนอ่ะ
แอบซื้อมาสิ
วันนี้
เอามาทั้งสองรถเขามาแจก
อู้ไปเอามาอีกแม่ เดี๋ยว
ว่าบ่มีรถใจแล้ว
เออเอาลูกยุงกับพี่ไอ้จำ กันได้ไปยืมเทียบไปนี่กับพี่ไอ้น่ะ
ตะกี้ตอนนี้หน่อยนึงยังก็เหนื่อยแล้ว
จำได้ว่าตะกี้พี่ไอ้ยังอุ้มเลยอ่ะพี่ไอ้ยังอุ้มลงยุงได้
เอามาแจกคนโดยเฉพาะเลยลูก
ตอนนี้จักไผสิอุ้มไผแล้ว
หนูถือเอา
ก็ไม่เป็นไรชอบลูกไหนก็บอกแม่จะได้กินแทนกินให้
ว้า ว้า
ไปขอบคุณมากนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัย
เจอกันผู้ใดที่ดาว จะเจอกันวันไหน
ไปดาไปเข้าห้องอัดวันไหน
เจอกันวันไหนดี
ที่7-8ค่ะ
วันที่7-8ค่ะ
วันอะไรวันเสาร์
9 3 วัน
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงวันเสาร์อาทิตย์
เลือกแม่วันเสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์
ข้ามไหมธิดาจะข้ามมาจากนู่นเราไปห้องอัดเลยบ่
ข้ามมาวันที่5จะกลับไปบ้านก่อน
บัดย่ำมาพี่บ่
แม่เหมือนย่ามายังสิเรียนไก่
มาหับเอานกยุ่ง วันศุกร์วันมาวันศุกร์ย่ำไหน
วันที่7นี่สิออกจากบ้านประมาณ10 โมงเนี่ยละ
มาหอดปีใบ
หอดพี่ก็สิบ่ายโมงบ่าย
ผมมาถามถ้าหับเอานกยุ่งไปไหมเนี่ย เอานกยุ่งไปนำ
เลยเลิกเรียนเลย
เอานกยุ่งไปถ่ายคลิป ถ่ายนกยุ่งพี่นกยุ่งเลิกเรียนไปนำ
โอ้ยิ้มแบบก็มั่นใจ
ลุง
เอายังไง
ลุงยังจะไปหาตอนแรง
โอเคค่ะ
เอาเดินทางปลอดภัยนะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ อ๋อพี่ธิดาก็จะกลับลาว มีงานพรุ่งนี้อยู่ลาว
คือสิไปน้ำ
บอครับ หมายถึงมือไปอัดเพลงครับไปห้องอัดหมองอาจารย์โน่นะครับ
อยากไปน้ำ น้องอยากไปน้ำเหมือนแม่ไปหาน้อง
พี่โนโม่ก็พี่โน
มาแล้วซุปบอกแล้วซุปไปหาน้อง
ว้ายเสียใจด้วยครับพาขับรถมาไป
วางสั่นน้อง
สวัสดีนะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว
แล้วโม่เขาบอกแบบ
อย่าหลับหลับเป็นเพื่อน
บอกพี่ดา
มันสูงกว่าแม่มันเหรอตัวเนี้ย
สูงก็ย่าก็แม่แล้ว
สูงกว่าแม่แล้วมังกร
ก็ยังมาบางหันไปหาหมอน่ะต่ำก็ย่ายแบบนี้สูงก็ย่าย
แล้วธิดา
พี่ดาบ๊ายบาย
ไปแล้ว
พี่ดาบ๊ายบาย
ไม่อยู่น้ำเมียไปบ่ได้